ย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน สวัสดีครับผมช่องไพวันพาเที่ยวช่องหาเงินปลูกป่านะครับ วันนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ โอ้ไม่มีคนเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณ6 โมงกว่านะครับ ตอนเย็น ดูวิวม่อนแจ่มนะครับ อากาศเย็นนะครับ เย็นบนดอย เดี๋ยวจะถ่ายดูรอบๆให้ดูนะครับ รอบๆม่อนแจ่ม นี่ตรงนี้เป็นทางเดินเข้ามานะครับ ผมมาหลายรอบแล้วครับม่อนแจ่ม วันนี้ก็ มาตอนเย็น บรรยากาศรอบๆนะครับ สวย เขายังไม่ปลูกดอกเมื่อกี้ผมดูเดินเซอร์เวย์แล้วรอบนะครับเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าไปนู่นกันนะครับ เดินไปทางนี้นะครับ หน้าหนาวครับเขาจะปลูกดอกไม้เต็มนะครับ นักท่องเที่ยวก็ประปรายนะครับ ผมมาถึงนี่ตอน4:30นะครับ ตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว ประมาณนี้นะครับม่อนแจ่ม พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว <laughs> ฝั่งนู้นจะเป็นที่พักนะครับ เดินมาดูกันนะครับ โอ้ฝั่งนู้นเป็นที่พักนะครับ ซูมให้ดู ที่พักต้องมาพักหน้าหนาวนะครับ หน้าฝนก็ได้นะครับ สวย ตรงนี้เขาจะปลูกดอกเต็มเลยครับ หน้าหนาวครับ ตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย เข้าประตูตรงนี้เขาก็จะเก็บ20 บาท คนละ20 บาท ตอนนี้เขายังไม่ปลูกนะครับ อ้าว ดูบรรยากาศรอบๆครับ ว้าว สวยอยู่ หน้าหนาวนี่เต็มนะครับ ต้องจองข้ามคืนข้ามวันกันเลย ที่พัก ผมว่าฝั่งนู้นน่าจะสวยนะ ตรงเนี้ย มันมองเห็นวิวภูเขาทางนู้นครับ ทางนี้ไม่เท่าไหร่ นี่ครับ <coughs> ตอนนี้เขายังไม่ปลูกดอกนะครับ หน้าหนาวนี่ปลูกดอกเต็มครับ ต้นดอกอะไรมั่งก็ไม่รู้สวยนะครับ ตรงเนี้ย เดินไปข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ปลูกอะไร มีร้านกาแฟด้วย ร้านกาแฟร้านข้าวอยู่นู้นนะครับ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟยังเปิดอยู่นะครับ ร้านกาแฟร้านนี้ก็จะมานั่งตรงนี้นะครับ มีที่นั่ง นี่ครับที่นั่งชมวิว สวยอยู่ ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าโควิด มานั่งตอนเช้านี่ฟินนะครับ ตรงนี้ ชมบรรยากาศร้านนี้ก็ปิดนะครับ ร้านขายของที่ระลึกขายขนมขายอะไร ปิด ร้านข้าวก็ปิดครับ ตรงนี้ร้านข้าวนะครับ เดินไปดูร้านข้าวกัน วิวฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นสวนดอกนะครับ หน้าหนาวเขาจะปลูกดอกเต็มเลยนะครับ ปลูกสตอ มาดูวิวฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นทะเลหมอกนะครับ ดูตอนเช้านะครับ เป็นทะเลหมอก นี่เริ่มปลูกสตอกันแล้วนะครับ ดูไปข้างนู้นเป็นทะเลหมอกครับตอนเช้านะครับ ปลูกสตอกัน สวยอยู่ ตรงนู้นจะเป็นสะพานนะครับ สะพานเดินไปเขากำลังทำนะครับ ปลูกดอกเต็มครับ ถ้าหน้าหนาวนะครับ ตรงสะพานตรงนู้นก็จะมองเห็นทะเลหมอกสวยครับ ถ้าฝนตกตอนคืนขึ้นมาตอนเช้าก็ทะเลหมอกเยอะนะครับ เผลอๆเยอะกว่าหน้าหนาวเลยครับ หน้าฝนเนี่ย สวยนะครับ สวยอยู่ โอเค คลิปนี้มารีวิวม่อนแจ่มครับ ตอนนี้โควิดเขายังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ ยังไม่ได้ปลูกดอกนะครับ ไม่ได้ปลูกดอก ไม่ได้ปลูกอะไรก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าหน้าหนาวครับ สวย ดอกไม้จะเต็มทุ่งเลยครับ ก็ใช้ได้อยู่ วันนี้ขึ้นมา เที่ยววันจุด <laughs> โอเค ปิดคลิปม่อนแจ่มแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ท้ายนี้ขอให้ FC ทุกคนมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว สวยครับ สวย